ชีวิต คือความรู้สึกและอารมณ์ ชีวิตคือความรู้สึกและอารมณ์ ความรู้สึกและอารมณ์คือวิญญาณ การมีชีวิตของมึงเนี่ย มึงต้องแสดงออกความรู้สึกและอารมณ์ซึ่งเป็นของวิญญาณมึง ความรู้สึกและอารมณ์เนี่ยมันอยู่ภายใน มึงต้องแสดงออกไปในโลกภายนอก ถึงจะเรียกว่ามึงมีชีวิตของมึง ถ้ามึงไม่แสดงออกตาม ความรู้สึกและอารมณ์ของมึง ถ้ามึงไม่ทำตามความต้องการทำตามความชอบ ของมึง นั่นคือมึง ไม่ได้มีชีวิตของมึง มึงไม่ได้ สร้าง ชีวิตที่เป็นชีวิตของมึง เมื่อมึงไม่ได้แสดงออก ความรู้สึกและอารมณ์หรือความต้องการของมึงจากภายในออกสู่โลกภายนอกแล้วนะเว้ยถ้ามึงไม่ได้แสดงออก บ่อยๆมากขึ้นมากขึ้น จนเป็นประจำจนเป็นนิสัยของมึง เมื่อนั้นแหละ มึงจะไม่ได้มีชีวิตของมึง เพราะว่า มันจะมีชีวิตอื่นเข้ามากรดเข้ามากรอบมาครอบมึงไม่ให้มึงได้แสดงออกความรู้สึกและอารมณ์ไม่ให้มึงได้แสดงออกความต้องการที่แท้จริงของมึง มึงเคยถามตัวเองบ้างไหมว่าชีวิตที่มึงใช้อยู่ทุกวันเนี้ย มึงแสดงออก ความรู้สึกและอารมณ์ของมึงบ้างไหม มึงแสดงออกในสิ่งที่มึงต้องการสิ่งที่มึงอยากสิ่งที่มึงชอบ จากภายในสู่โลกภายนอกบ้างไหม ถ้ามึงไม่ แสดงว่ามึงถูกกดถูกกรอบโดยอีโก้หรือความคิดของมึงแล้ว มึงรู้ไหมถ้ามึงไม่แสดงออกความเป็นมึงอยู่เรื่อยๆมึงจะไม่สามารถ แสดงออกความเป็นมึง ได้ออกมาได้ เพราะว่าอีโก้มันครอบมึงไว้ไม่ให้ มึงแสดงออกความรู้สึกและอารมณ์ของมึงไม่ให้วิญญาณมึงออกมามีชีวิต กูถามมึงหน่อยเถอะ มึงเป็นคนอย่างนี้ไหมคือไม่แสดงออก ทุกความรู้สึกและอารมณ์ของมึง ไม่แสดงความต้องการไม่ชัดเจนกับความเป็นมึง ถ้ามึงเป็นอย่างนี้นะ มึงกำลังทำเหี้ยกับตัวเองเลย มึงกำลังเอาอีโก้เข้ามาควบคุมชีวิตมึง อีกหน่อยนะเว้ยเหี้ย มึงจะไม่เป็นตัวของตัวเอง โดยมึงไม่รู้ตัว มึงจะไม่ได้มีความสุขไม่ได้มีชีวิตของมึงเลย มึงจะมีชีวิตของอีโก้ไปเรื่อยซึ่งไม่ใช่ชีวิตของมึงเหี้ย สิ่งที่มึง จะต้องทำและปรับเปลี่ยน อย่างเร่งด่วน คือการใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกและอารมณ์ ไม่มีใครเคยบอกมึงว่าชีวิตมึงคือความรู้สึกและอารมณ์ที่นี่ที่จิตวิญญาณ101โดยกูเท่านั้นบอกมึงด้วยความรู้จิตวิญญาณของ The Lord Jesus Christ ว่าชีวิตมึงคือความรู้สึกและอารมณ์เพราะฉะนั้นมึงต้องเดินชีวิตตามความรู้สึกอารมณ์ อย่าหลงไป ทำตามความคิดอย่าหลงไปเชื่อความคิดความคิดจะมันมีอีโก้ ที่ทำให้มึงมีชีวิตอีโก้เหี้ย ชีวิตอีโก้ไม่ใช่ของมึงเหี้ย มึงเกิดมาในชีวิตเพื่อจะต้องมีชีวิตของมึงให้ได้ มึงต้องแสดงออกความรู้สึกอารมณ์ของมึงให้ได้เหี้ย วันนี้ มึงเริ่มเลยนะ เริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เลย แสดงออกความรู้สึกและอารมณ์ บ่อยๆเป็นประจำ เหี้ยไม่ต้องไปแคร์ใครในโลกภายนอก มึงแคร์ตัวเองพอ อย่างเดียวพอ ถ้ามึงมาแต่แคร์โลกภายนอกไอ้สัตว์ มึงจะไม่มีโอกาสเป็นตัวของตัวเองมึงจะไม่มีชีวิตของตัวเองมึงจะมีชีวิตอีโก้ไปจนตาย